สวัสดีจ้าพี่น้อง ค่ำมาแลงมา ก็ค่ำก็แลงมา <laughs> ค่ำมาแลงมา ภาษาเพิ่น บ้านนอกโบราณเพิ่นพักเว้าจั่งซี้มันค่อยคล้องจองกัน คอกไก่ คอกกบพี่น้อง บ่อแหนบ่อปลา บ่อกบบ่อหยังก็มาเฮ็ดไว้พอได้กินพี่น้อง พอบ่ให้ได้ซื้อเพิ่น อันนี้ก็คอกไก่บ่เฮ็ดดีๆก็บ่ได้พี่น้อง มันสิจักหน่อยเข้าถอกนี่มันสิมากินข้าวพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดกันไว้ ไม้ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดไม้หยังก็ไม้ลาน ไม้ลานเด้อพี่น้องนี่เอามาเฮ็ดนี่ ไม้ลานพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆบ่ต้องพิธีรีตองคันคันแม่นผู้มีฝีมือนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดงามอยู่ <laughs> อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดพอได้ว่าให้ไก่อยู่พี่น้อง อึบอื้อ เขากำลังงามพี่น้องเบิ่งดูนี่ รู้จักบ่พี่น้อง ยายเพ็ญลงสิไปลงไปเบิ่งหวก ยายเพ็ญเห็นหวกมันอยู่ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าจักสิน้อยสิหลายบ่จักพี่น้อง แต่อยากลงมาตัดหญ้าลงมาเบิ่งนำเพิ่นเลยเห็นหวกอยู่ในท่อ เลยสิเอาสวิงมา ส่วนเบิ่ง ว่ามันหวกอีหยังแหน่แต่ว่ายายเพ็ญเห็นหลายอยู่ แต่ว่าจักสิหลายจักสิน้อยสิหลายส่ำใดพี่น้อง อือ พุ่นน่ะนกก็บินเข้า รัง อีตะเวนกำลังสิตกดิน เอ้า เครื่องมือก็ตก หลุดมือพี่น้อง หมุนวิน พี่น้อง อืมเขาก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง เบิ่งหญ้า ไปตัดบ่ตัดเที่ยวบ่ได้พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องแต่อยากลงมาตัด ตัดก็บ่ปานใดดอกพี่น้อง นี่พี่น้องมันอยู่ในท่อนี่ นะ อยู่ในท่อนี่แหละ น้ำเต็มท่อมารอไม่แลอยู่ เบิ่งพี่น้อง ว่าอยู่ในท่อนี่มันสิมีหวกอีหยัง เพราะว่ายายเพ็ญเห็น เอาหญ้าออกก่อนพี่น้อง เสียวสวิงส่วนเราเมืองพี่น้องมันมีหัวเอียง อืม พี่น้อง ขี้ไข่น้ำก็มี ตายโลดเฮ็ดจังไดนี่ เป็นเด็กพี่น้องหัวกุ้ย ต้องเอาอันนี้ออกซะก่อนเนาะ อืม อืม เป็นพี่น้องตัวหวก กล้องกระติงว่าสั่นพี่น้อง ว่ามีผู้จับให้ อืม นี่พี่น้องตัวหวก โอ้ยหวกอันนี้ตัวนี้หวกเขียดอันนี้หวกเขียดอันนี้พี่น้อง มันมีขี้ไข่น้ำ หวกเขียดหน่อยก็มี โอ้ยมันอยู่นี่ เอา กองติงก็อดเอาเด้อพี่น้อง อืม เสียวน้ำใส่จักหน่อย ปึ๊บ อันนี้พี่น้อง อืม อืมยายเพี้ยนสิสอนขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้อง อืมพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้อง นั่นนั่นมีขี้ไข่น้ำ <laughs> มีขี้ไข่น้ำพี่น้อง หัวเขียดนะตัวใหญ่ๆพี่น้อง ไปค้นหาในขี้ไข่น้ำ ไม่ต้องไปสอนในไหหน้ายากพี่น้อง เอาอยู่ในทอเลย พี่น้อง มันมีขี้ไข่น้ำต้องได้เก็บเอาแบบนี้ พี่น้องหัวเขียด หัวเขียดพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง หัวเขียดบ่หลาย มาสอนสอนเบิ่งซื้อพี่น้อง หวานมีหน่อยมีหลายส่ำใด คันอยู่ไร่นาเฮาก็บ่ว่าล่ะ ยายเพ็ญสิปล่อยลงท่อคือเก่าพี่น้อง อึบ กำลังสิค่ำพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า